ครับ โซ่ โซ่เราไปเที่ยวกันไหมวันนี้ ไปเที่ยวไหนดีครับ เที่ยวไหนครับ จะไปเที่ยวหรือจะนอน ตรงนั้นแอร์ตกใส่เย็นใช่ไหมลูก มันนอนหลับสบายใช่ไหมมันเย็นใช่ไหมโอ้ยแมวหลับ วันนี้ไม่นอนเปรค่ะ วันนี้น้องร้อน น้องนอนพื้นแอร์ตกพอดีเลย เปแดดแรงมาก กระโดดลงมานอนเล่นข้างล่าง โซ่ กระดิกหางดิกดิก เรียกทีก็กระดิกหางดิกดิก สบายไหมครับ โซ่ โบโซ่ครับ จิ้มจมูกหน่อยลูก จิ้มจมูกหน่อย จิ้มจมูกหน่อย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หาว โซ่ครับ โบโซ่ โบโซ่เอ้ย